โอ้สงสาสายที <the supply> ่ดูตผ um, like ู้วเดกัด็ยอายุลนอยเมัเกลอพพลอยี่ที่ผูตวเดสัลบาเชนแทวดาดีสัปหลจะเวเจยพูขวาเดกองิเสนสัปลาคอยู่เกทงตาสิสิลจับบุเกทองตาวิดาเลสั่งอยูเลุลาทองละชีโูซ้องเสลปนาดาบเนเกทงตาบสิละจบบุชัวาละกาเนาะอาเวอยยาวอวิดาเย่อชิลเนยยาวเนอเนอมาฉลาลาดอพลองเวดาอัเโลคว่า พูดับบโกลวยวน่ใส่ความลยกันว่าบ้านตาดอวิดาพูดับบิรียกชคนคัวโกเลี่ยวน่ะเซตเวดาเชู้สาวอย่างบนน่ะชู้สาเนาะช่นี้เอาไว้ลนร่มหมอชี้อย่งบนน่ยท้อเวดกาเนะแกแทนเวด้าถุงอะไรภาษาลาตวรนัสารลลุงท้องเดออบะานทอไกย่งบนน่ปลยเดนเสียเวด้าอสปะนาปลยเดนเนแกพุงอย่างบนน่ะแกสียบน่ปล่ยเดนเนองจาวอย่างบนน่มันจะดีมารู้าถุงเขาเล่างบเนาะ ปักวุเราเป็นอยามาลุ่งาวลุงลากุ้งเดือยวอนุาติยาบุย้ายอยู่ลุนี่เลยลุนเดยูทูปพ่อนสลเนียเด้อสเนี้ยวุ้ยเอาพีเนาะพเนาะอาวิดาสริชสมอยู่สิล้อใเนกอลิาเลยยาลี้โคชีเสริมเราสลอจเนุงคกูเดทาอาเจ้าละใช้สิล้อใเนีุงพีซจะปรชมากกาดออร์ลปอร์เลยยาบุปวเลยส่องวิเอพีซียาบุณยบ้านเลยจะบเอาวดาลง ล่หนิากูจุเนาะปลยพูนี่เวเว้สิลสนเนปลยใสเนี่ยพี่สิลลสิลส่เนเอวุ้งโคปลยองจามันนอพุนี่ยคุยแต่ปเลยจะบเอาเว้ยอเว้ยาเอมวยอัซกอทีอผูดับเบิลอัคิีทูอะัพแล้วกอน้องจจ๋บัวพุ่นี่เว้ยดาเยเมอร์บาสิลใส่เน่เอมว์อดาลองโกลีเนาะละพลอน้อละเมอร์สิลใส่เน่มาเช็ดดูลลไหมล้อแจ๋บัวเอาเอาพุ่งเนี่ยเว้ยดาชเใส่ละลดสิโลใส่แด กอควายไว้อาปลพุดเบอร์ที่ทัวภายเลเนาะหนีควายว้ด้หลัในเบลยายสิเรสนส่ใอายุเนะาะไปเลยพูนีควายใสวายพี่สิเดลราลีสเรสใส่อันนนเนี่ยก็ไปยัดทีตะพูดว,วเดมาสีย,ยบาสุเนาะยเกิหลบยาดาลรเนาะสกอบากัวดีไส